คือ branding อะค่ะมันก็เหมือนการแต่งตัวให้มีความแบบ มั่นใจมากขึ้น การทำ branding ให้มันแข็งแรง ให้มันมีความชัดเจนอะมันเท่ากับว่าเราการันตีด้วยว่าสินค้าที่เราทำให้เขาเนี่ยมันดีกับตัวเขาแล้วเป็นสิ่งที่เขาต้องการทุกๆอย่างมันต้องมีการวางแผนก่อนเนาะ คือพอเรารู้ว่าเราจะขายใคร เราจะรู้ว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาซื้อ วิวนะคะ พันทิพย์วิเจริญค่ะ เป็นเจ้าของร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 18 สาขาค่ะทั่วกรุงเทพค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเรียนจบมาแล้วก็เราไม่มีความรู้อะค่ะ แล้วเราเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบไปคาเฟ่มาก่อนชอบกินกาแฟเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกทำเป็นคาเฟ่ก่อนเนาะแต่ว่าเรามีเมนูที่เป็นเมนู signature ที่เป็นเมนูที่เรา ภูมิใจนำเสนอมากๆ ก็คือชาเย็น มีความรู้สึกว่าตัวชาเนี่ยมันมีความแบบเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีรสชาติที่แบบค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเอามาทำเป็นเมนู signature ก่อน แต่ว่าพอเราขายไปเรื่อยๆเราก็มี feedback จากลูกค้าว่าเออเมนูเนี้ยมันอร่อยอะลูกค้าทานซ้ำทุกวันอะค่ะ ก็เลยมาลองคิดว่าหลังจากที่มันขายมาสักระยะหนึ่งเนาะคาเฟก็เริ่มแบบเริ่มเหนื่อยเริ่มหนืดแล้วก็คาเฟต้นทุนค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็จับ target ค่อนข้างยากมากๆ ก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องทำแบรนด์หรือว่าหาทางหนีทีไล่อื่นๆแหละก็เลยเริ่มที่จะ ทำแบรนด์เพิ่มเติมค่ะโดยการเลือกเอาเมนูในร้านนะคะก็คือชาเย็นที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำเป็นแบรนด์ใหม่ คนทานชานะคะก็คือเขาก็จะทานทุกวันจริงๆเหมือนคนทานกาแฟ คนไทยจะมีความติดแล้วก็มีความคุ้นเคยกับตัวชาอยู่แล้ว ก็เลยเลือกใช้ชื่อนี้อะค่ะมาเป็นตัวแบบดึงดูดลูกค้าด้วย แล้วก็ในการทำ branding ด้วย คือด้วยความที่แบบว่าพอเรามองจากยอดขายเราค่ะ มันมีแนวโน้มที่แบบมันลดลงเนาะคือเราอยู่ในตลาดเราเป็นคนขายของอะเรารู้อยู่แล้วว่าอะช่วงเนี้ยมันดีเออมันก็ดีจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบเสมอต้นเสมอปลายขนาดนั้นเราก็เลยมองว่า เราต้องหาช่องทางอื่นในการแบบหารายได้เพิ่มเติมอะค่ะเลยคิดว่าการที่เราเปิดร้านเนี่ยเราเปิดเป็นคาเฟซึ่งเราอาจจะแบบต้องดิ้นรนในการแบบ renovate ตลอดเวลาทำธีมร้านใหม่ๆหรือว่าหาสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าเสมอๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น branding อะค่ะคือเราทำแบรนด์ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราสามารถอยู่กับมันได้ยาวกว่าแล้วก็ลูกค้ามีความเชื่อมั่นมากกว่าก็เลยคิดว่าการที่เราหาช่องทางการเงินอื่นๆก็คือการทำแบรนด์อื่นทำสินค้าอื่นแล้วก็ทำ branding ไปด้วยกันน่ะมันยั่งยืนกว่าการขายไปเฉยๆไปวันๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะหยิบยก product ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำ branding มาเจาะกลุ่มลูกค้าให้มันชัดเจนก่อน เพื่อที่จะให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ความยากของมันก็คือเราไม่เคยทำ เราต้อง explore ใหม่ๆแบบเรื่องใหม่ๆตลอดเวลา ปัญหาที่เข้ามารวมถึงกลุ่มลูกค้าที่แบบเราต้องวิเคราะห์ตลอดเวลาว่า product เราอะมันใช่หรือยัง branding มันถูกต้องหรือยังหลักๆของวิวจะดูเรื่อง branding กับเรื่องกลุ่มลูกค้า ส่วนเรื่องหน้าร้านอะให้น้องหน้าร้านอะโทรจัดการเป็นคนตอบคำถามลูกค้าแล้วก็เอา feedback มาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความยากคือการไม่เคยทำมาก่อนเราต้องเรียนรู้ คือ branding อะค่ะมันก็เหมือนการแต่งตัวให้มีความแบบ มั่นใจมากขึ้นไม่ได้มั่นใจแค่กับแค่ตัวเรามั่นใจคือมันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยว่าเราอาจจะเสิร์ฟสินค้าที่ดีให้เขาการทำ branding ให้มันแข็งแรงให้มันมีความชัดเจนอะมันเท่ากับว่าเราการันตีด้วยว่าสินค้าที่เราทำให้เขาเนี่ยมันดีกับตัวเขาแล้วเป็นสิ่งที่เขาต้องการในเรื่องของการทำ branding ของวิวอะวิวจะมองก่อนว่าเราเป็นสินค้าอะไรใช่ไหมคะ และสินค้าอะไรของเราเนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหน คือเราต้องเจาะกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนว่าเราเลือกกลุ่มลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่ว่าเราทำแบรนด์ให้มันดูมีความสดใส ให้มันมี character เป็นแบบการ์ตูนหรือว่าเป็น wording ที่มันมีความเข้าถึงง่าย เป็นเพราะว่าตัวเราเองอะเราเลือกโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่เป็นFirst jobber เนาะออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะมองเจาะลึกไปถึงขั้นที่แบบว่าเขาใช้ไลฟ์สไตล์แบบไหนโซเชียลมีเดียเขาเป็นยังไง คืออยากจะให้มองให้ลึกแบบเหมือนเป็นคนคนหนึ่งว่าเราจะขายคนแบบไหน ถ้าการที่แบบเราชัดเจนว่าเราจะขายคนแบบไหน เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราออกแบบการตลาดของเราได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่า ทุกๆอย่างมันต้องมีการวางแผนก่อนเนาะ คือพอเรารู้ว่าเราจะขายใคร เราจะรู้ว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาซื้อ เราต้องเลือกแบบ message ที่มันถูกต้อง branding ที่มันถูกต้อง ดีไซน์สินค้าให้มันถูกต้องตามลูกค้าที่กลุ่มลูกค้าเขาต้องการอะค่ะ เราคิดว่าการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าให้ละเอียดเนี่ยมันสำคัญมาก คือจริงๆอะค่ะในเรื่องของการ collaboration เนี่ยมันเป็นการแบบเหมือนสร้างฐานลูกค้าให้มันกว้างขึ้น คือเรา collab กับแบรนด์อื่นอย่างเงี้ย แบรนด์อื่นเขาก็มีกลุ่มลูกค้าของเขา ซึ่งเหมือนเราอะได้ลองแตะๆกลุ่มลูกค้าของเขาดูว่าของเราอะมันได้ไหมและกลุ่มลูกค้าเรามันพอที่จะแบบว่า explore ไปทางอื่นได้หรือเปล่า ณตอนแรกที่เรา collab อะ branding เราก็ยังไม่แข็งค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เรา collab ถูกที่ถูกเวลาถูกคนเนี่ยมาทำให้แบรนด์เราอะแข็งขึ้น มันเป็นการสร้างจุดแข็งของทางแบรนด์ด้วยว่าแบรนด์เราอะสามารถเป็นได้ทุกอย่าง ในส่วนของยอดขายอะเอาจริงๆสำหรับวิววิวมองว่ามันไม่สำคัญ อาจจะแบบไม่ได้แบบเยอะมากค่ะแต่ในเรื่องของ branding อะมันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีค่อนข้างแบบเป็น viral เป็น word of mouth แบบนี้เสียมากกว่า สร้างความแข็งแรงของในเรื่องของการทำแบรนด์การตลาด กลยุทธ์ของวิวก็คือการโฟกัสที่ลูกค้าเป็นหลักค่ะ คือเราก็มองว่าลูกค้าต้องการอะไร เราพยายามเสิร์ฟลูกค้าไปตามที่ลูกค้าต้องการ เราเลือกที่จะทำแบรนด์นั้นก็ได้ให้มันเป็น comfort กับลูกค้าที่สุด ลูกค้ารู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันเป็น product ที่ safe zone เป็นแบรนด์ที่จริงใจ แล้วก็ตอบโจทย์ความรู้สึกความต้องการของเขาในทุกๆช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามที่จะโฟกัสลูกค้า คือวิวอะจะมีเป็น customer service ที่คอยแบบตอบปัญหาลูกค้า 24 ชั่วโมง ลูกค้าจะโทรมาหรือว่าลูกค้าจะทักมาในเพจหรือว่าใน LINE อะค่ะ คือเรามีแอดมินอะคอยตอบคอยแก้ปัญหาลูกค้าเสมอๆ คือเราจะคอยแก้ไขปัญหาลูกค้าแล้วก็เอา feedback เนี้ยมาแก้ตลอดเวลา รู้สึกว่าในการทำแบบเนี้ยมันทำให้เราอยู่ยั่งยืนกว่า คือตั้งแต่ตอนที่ เราเริ่มขายมาแล้วอะเราเริ่มมี feedback มาว่าเราลูกค้าอยากให้ไปที่นู่นที่นี่ บวกกับกระแสที่มันมากขึ้นทุกวันๆปีที่แล้วคือถือว่าเป็นชาเย็นทั้งปีเลยก็ได้เราก็เลยมองว่า มันมีโอกาสที่จะขยายและลูกค้ามันก็มีความต้องการอยู่เราก็จะมองว่าชาเย็นต่อไปเนี้ยมันสามารถ up value ได้มันสามารถแตกเป็นอะไรหลายๆอย่างได้ก็เลยเลือกที่จะขยายสาขาเพื่อทำให้ branding เราอะชัดขึ้นแล้วก็มีสเกลที่ใหญ่ขึ้น คือจริงๆอะวิวว่ามันเป็นเรื่องของการกล้าที่จะทำด้วยคือหลักๆคืออย่าไปกลัว ถึงแม้ว่าbudget เราอาจจะไม่เยอะเราสามารถทำสเกลเล็กได้แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องวางแผน ต้องดูกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนว่าเราจะขายใครทำ branding แบบไหน สินค้าต้องเป็นแบบไหนคือเราต้องชัดเจนกับกลุ่มลูกค้าก่อน
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ